ให้ยาเปาจ้าทุกท่านมื้อนี้นะคะออมสินกับพามาเบิ่งต้นแอปเปิลนะคะ ที่มีอยู่ในสวนนะ ว่าตอนนี้แอปเปิลมีอยู่จักต้นนะคะ แฟนเพจเพิ่นฝากถามมาเนาะ อันนี้ค่ะคือต้นที่หนึ่งนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ต้นเขาก็จะค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่ว่าบ่ค่อยดกนะ ต้นนี้นะคะ นี่คือต้นที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือต้นที่สองค่ะ อันนี้แอปเปิลต้นที่สองนะ นี่ค่ะลักษณะลูกเขาก็จะบ่ค่อยงามนะคะ นี่แต่อร่อยนะคะ ทุกคนบ่ค่อยงามแต่อร่อย นี่ อันนี้คือต้นที่สองนะคะ อันนี้คือต้นที่สามที่ลูกสวยๆนะคะ ทุกคนที่ออมสินจะชอบถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นที่สาม อืมอันถามว่าหน่วยอร่อยไหมไม่ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ค่ะ สังเกตว่า ลูกเขาจะบ่มี บ่มีตัวทากนะคะขึ้นไปรบกวนหรือตัวหอยขึ้นไปรบกวนนะคะ ฝั่งตรงนี้นี่จะมีหอยขึ้นมารบกวนนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขารสชาติค่อนข้างดีนะคะ ที่สามอันนี้ก็คือต้นที่สี่ค่ะ ทุกคน แอปเปิลนะคะ ต้นที่สี่อยู่ในสวนนะคะ ทุกคน ต้นนี้อร่อยอร่อยมากค่ะ ทุกคน แต่ลูกเขาบ่ค่อยสวยนะเดี๋ยวปีหน้าออมสินจะลองเอาน้ำมันมาทาบ่เพื่อบ่ให้หอยมันขึ้นมารบกวนนะ เนี่ยค่ะ ผิวหนาจะสวย ต้นนี้อร่อยนะคะ อืม มาเลยจ้ะอันนี้ก็คือ แอปเปิลต้นที่ห้านะทุกคนเป็นแอปเปิลจิ๋วที่ออมสินซื้อมานะคะเพิ่งมาปลูกปีนี้นะคะ แล้วเอาปลูกปีที่แล้วนะแล้วก็ได้ผลผลิตกินแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะต้นแอปเปิลจิ๋วนะคะที่ปลูกใหม่นะ มาฟังทางนี้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแอปเปิลคือกันค่ะนี่ต้นแอปเปิลต้นที่หกนะคะออมสินซื้อมาจากอ่า Range นะคะ ต้นอยู่ที่หกพร้าวนะทุกคนแต่ว่าปีนี้บ่เป็นผลผลิตนะแต่ว่าก็โอเคค่ะให้เขาเติบโตไปนะคะ มาเบิ่งลูกเขา นี่ค่ะลักษณะลูกเขาก็จะประมาณนี้นะคะ อืมนี่ นี่ค่ะพันธุ์ของเขานะตัวนี้นะ อืมโอเค เก็บไว้เพราะว่าบางที่ก็จำพันธุ์บ่ได้นะคะอืม นี่ ต้นทานตะวันก็มาอยู่กับเขาแล้วนะคะ มาไก่เขาแล้ว มาอีกฝั่งทางหนึ่งนะคะ ออมสินก็จะปลูกกุหลาบนะคะ นี่จ้ะ กุหลาบตัวนี้ก็จะเป็นกุหลาบสีเหลืองนะคะทุกคนออมสินจะปลูกกุหลาบนี่ต้นที่หนึ่งต้นที่สองนะคะต้นที่สามต้นที่สามโอเคแต่ต้นที่สองเดี๋ยวคงจะต้องรื้อออกนะคะถ้าเขาว่าจะเลื่อนเติบโตนะ ตัวนี้โอเคสวยเห็นไหมคะสวยบอกคอมเมนต์ให้ออมสินเด้อจ้า นะคะอันนี้ก็เป็นกุหลาบเช่นกันค่ะทุกคน นี่ที่ออมสินไทยนะคะคราวที่แล้วนะคะ นี่ เพราะว่าฝั่งทางนี้ออมสินจะเฮ็ดเป็นสีเหลืองทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะออกเป็นสีอมเหลืองนิดๆนะคะ อันนั้นก็เหลืองนะคะ อันนั้นก็เหลืองนะคะ ที่ออมสินแพลนไว้จะเป็นสีเหลืองยาวมาสีนะคะ
ทุกคนเห็นบ่คะนี่คือเพลี้ยไฟนะคะ ใครมีวิธีแก้ไขนะคะ บอกออมสินเด้อค่ะ คอมเมนต์ให้ออมสินเด้อจ้า เอาเป็นว่าคลิปนี้ส่ำนี้นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า